สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้วันที่ เก้า เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า พบกับผมนิคกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้น บวกไป สี่จุดสามห้า จุดนะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เนี่ยดัชนีปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบจุดเก้า จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายเนี่ย สี่จุดศูนย์สาม หมื่นล้านก็ใกล้เคียงกับเมื่อวาน sector ที่หนุนดัชนีวันนี้เนี่ยนำโดยกลุ่มพลังงานนะ กัลฟ์ ปตท.สผ.นะครับ กลุ่มชิ้นส่วนอย่างเช่นเดลต้า แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีนะ พวก China Play อย่างเช่น ไอ วี แอล พี ที จี ซี ปูนใหญ่นะ วันนี้เนี่ยประเด็นเรื่อง China Play ก็มีปัจจัยหนุนนะครับ ก็คือภาพของตัวเลขส่งออกของจีนนะที่ออกมาดีนะครับ ส่วนกลุ่มขนส่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่หนุนดัชนีนำโดย เอ โอ ที นะฮะ แต่ sector ที่กดดัชนีเนี่ยหลักๆเลยเนี่ย นำโดยกลุ่มค้าปลีก ซี พี ออล ซี พี Acta นะกลุ่มธนาคารอย่างเช่น เค ที บี K-Bank แล้วก็กลุ่ม Finance อย่างเช่นสวัสดิ์ ถ้าเกิดมาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่น วันนี้เนี่ยนะครับกลุ่มปิโตรเคมี ไอ วี แอล นะบวกไป ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ พี ที จี ซี บวกไป เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปูนใหญ่บวก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็กลุ่ม China Play เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะแรงหนุนหลักๆเนี่ยมาจากอันที่หนึ่ง ความคาดหวังการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเราคาดหวังแล้วก็ตลาดเนี่ยก็มองในทางเดียวกันว่าน่าจะออกมาดีนะฮะ ส่วน ไอ วี แอล นะฮะ ล่าสุดเนี่ยรายงานตัวงบ quarter หนึ่งออกมาเนี่ย ขาดทุน หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้ preview เนี่ย แต่หุ้นเนี่ยเล่นขึ้นมาก็รับประเด็นเรื่อง China Play ซึ่งจริงๆมากันยกแผงนะ ไอ วี แอล เนี่ยคำแนะนำเนี่ยเราแนะนำเป็นลักษณะซื้อเก็งกำไรการฟื้นตัวในช่วง quarter ที่สองนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคงที่นะหนุนการฟื้นตัวปี สองพันยี่สิบห้า ถัดมานะครับตัวกลุ่มโรงกลั่นเนี่ย เอส พี อาร์ ซี บวกไป สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไทยออยล์บวก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยโดยเฉพาะไทยออยล์นะวันนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นรับรายงานกำไรสุทธิ quarter ที่หนึ่งนะฮะ สามพันห้าร้อยสี่ ล้านบาทนะครับ drop สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็บวก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว เนี่ย ก็ดีกว่า Bloomberg Consensus คาดนะประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับ target price สามสิบสาม บาทนะถึงแม้ ในฝั่งของไทยออยล์เนี่ยจะมี stock loss ก้อนใหญ่นะฮะฉุดในช่วง quarter ที่สองนะแต่คาดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังทรงตัวแล้วก็ฟื้น year on year นะครับ จากต้นทุนค่าขนส่งที่ลดลงแล้วก็โตต่อในช่วงปี สองพันยี่สิบหก จาก stock loss นะฮะแล้วการปิดซ่อมที่ลดลงนะครับ เรายังคงมุมมองนะว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่ dividend yield เนี่ยสูงนะฮะ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับบ้านปู บ้านปูนะครับบวกไป สี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ หุ้นปรับเพิ่มขึ้นนะครับรับเก็งภาพ ในฝั่งของตัวราคาหุ้นเนี่ยจะไม่หลุดออกจากดัชนี SET ห้าสิบนะครับเทียบกับ consensus เนี่ยคาดว่าจะออกนะครับเราคาดว่าภาพของราคาโภคภัณฑ์อย่างถ่านหินเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวรอบสั้นๆด้วยนะครับจากพัฒนาการเจรจาการค้านะครับ ถัดมานะครับตัวธานีนะวันนี้บวกไป ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นรับกำไรสุทธิ quarter ที่หนึ่งนะครับสองร้อยห้าสิบสี่ล้านบาท ใกล้เคียงกับเราคาดนะแต่จุดสำคัญเนี่ยที่ทำให้หุ้นขึ้นก็คือคุณภาพสินทรัพย์เนี่ย เห็นพัฒนาการเชิงบวกนะครับต่อเนื่องนะครับ เอ็น พี แอล ratio เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายสองบาทห้าสตางค์นะครับ ถัดมานะครับ กลุ่มที่อิงกับคริปโตเคอเรนซีนะ ที ที เอ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บี ที ซี บวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นรับราคาเหรียญ บี ที ซี เนี่ยนะครับ พุ่งขึ้นทะลุ หนึ่งแสน เหรียญนะครับเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือตอนนี้ บี ที ซี เนี่ย ขึ้นมาแถวๆ หนึ่งแสนสองพันหกร้อยสิบหก เหรียญนะครับก็แรงหนุนเนี่ยมาจากตลาดมีมุมมองต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับรับข่าวสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยนะครับบรรลุข้อตกลงการค้านะครับ วันนี้เก่งหลังเกมสุดเป็นเซตมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ